โอ้ควันดำปีเลยสาวนุ่น มาชมกันต่อนะครับ ที่เทดินโหดๆของทีมงานมาลีรัตน์ ถอยยัดเข้ามา ดินนั้นค่อนข้างเละ ที่นี่บ้านละหารครับตำบลหนองใหญ่ครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ที่เทนโหดเหลือเกินคลิปที่แล้วนี่ ล็อกกี้ติดลมอยู่ฝั่งโน้นครับ ติดลมหนักเลย ดูที่ตาจะให้เทไหน ตายมาเทฝั่งนี้ครับ เทอยู่ใกล้สายไฟเหลือเกิน เรียบร้อย ไม่โดนสายไฟครับ ทีมงานรถหล่อย้ายผ่านครับ ไปแล้ว มาแล้วครับ เปลี่ยนจุดลงจุดใหม่ เปลี่ยนจุดลงหรือว่าเปลี่ยนที่เทนั่นแหละครับ โอ้ มีควันดำปีเหมือนกัน เรียบร้อยไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวสั้นๆก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้